สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อสูทชายนะคะ เป็นงานเกาหลีล็อต SP ค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก100 โล ราคา 7,500 บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการ 150 ถึง 170 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 44 บาทจ้า ลูกค้าจ้า ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะมากันแล้วหรือยัง มายัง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 
มายังพันเตนะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
อ่ะ มากันแล้วหรือยังลูกค้าจ๋าถ้าไม่มาหนูไปนะ ไม่มาหนูไปนะ ไปนะไปนะนะนะโอ้ย อ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะสำหรับหมวดนี้ เสื้อสูทชายของเรานะคะ ลูกค้าจ๋าจาก 7,500 บาทเราไม่ขายสำหรับสมาชิกบัคของเรานะคะ รับไปเลยในราคา 5,000 บาทจ้าลูกค้าจ๋าต้นทุนเหลือเพียง26 บาทจ้า
29 บาท
อ๋อ 29 บาท เดี๋ยว6กับ9มันกลับหัว
นี่เนี่ยนี่คือท่องมาตั้งนานนะพี่นางค่ะ
อ่ะต้นทุน
29 บาท
29 บาทจ้า
ลูกค้าจ๋าสูทผู้ชายต้นทุน
ค่ะ
29 บาท
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสูทผู้ชายแบบนี้เลย เท่ๆแบบนี้
มา
เป็นทางการแบบนี้ใส่แบบว่าขายคู่กับกางเกงสแล็ก
ค่ะ ได
ได้
้
นะคะลูกค้าจ๋าขายชุดหนึ่งนี่เป็นพันเลยนะคะพี่นางค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อสูทลูกค้าบางท่านที่แบบว่าทำงานออฟฟิศหรือว่าทำงานที่แบบต้องพบปะผู้คนอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าจ๋าบางทีแบบเราไม่มีแบบชุดสูทเนาะเราเอาเสื้อ
ใช่ค่ะ ใช่อะไรคะ
สูท
อะไรนะคะ
เราเอาเสื้อสูทนะคะ ลูกค้าจ๋าใส่คลุมทับได้นะคะ ก็เป็นดูแบบว่าเรียบร้อยเป็นทางการขึ้นมาเลยนะคะ
ได้ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าจากปกติใส่เสื้อยืดธรรมดาเลยเสื้อยืดธรรมดาตัวละ100นะคะลูกค้าจ๋าพอใส่สูทเข้าไปปุ๊บป๊า
ค่ะ อ่ะ ป๊า
บ
ดนึกว่าณเดชน์คุณแล้ว
อ่ะ เป็นนักธุรกิจพันล้านลูกค้าจ๋านักธุรกิจพันล้าน
นะคะมาเซ็นสัญญา 100 ล้านนะคะ
ใช่ค่ะเซ็นสัญญานะคะเซ็นสัญญาอะไรคะพี่นางคะ
ค่ะ สัญญาใจ
ไม่ทันไม่ได้เตรียมกันมาไม่ได้เตรียมกันมา
ไม่ได้เตรียมกันวิ
ได้ไหม
ผู้หญิงก็ใส่ได้
ได้ไหม
น้ำยังใส่ได้เลยนะคะ
อาจจะเป็นที่ว่าใส่เขา
ใส่
อาจจะเป็นที่ใส่เอาทำไมหนูใส่แล้วดูเป็นสูทผู้หญิงไปเลยคะนี่
เพราะว่าหุ่นน้ำไปทางนั้น
อ่ะขออนุญาตใส่ตัวนี้ไลท์เลยแล้วกันลูกค้าจ๋า
อ่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อสูทผู้ชายลูกค้าจ๋าโทนสีสันจะอยู่ประมาณสีดำสีกรมสีน้ำเงินสีเทาประมาณนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าสีไม่ฉูดฉาดเหมาะกับการแบบว่าเปิดร้านเช่าชุดก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
ใครที่เปิดร้านเช่าชุดนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะคะ เป็นชุดแต่งงานได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าแล้วตอนนี้สุดคุ้มด้วย เรามีโปรโมชั่นนะคะสำหรับสมาชิกบัคนะคะ ลูกค้าจ๋าเรามีโปรโมชั่นจาก 7,500 บาทนะคะ ลดทันทีเลยค่ะ ลูกค้าจ๋า 2,500 บาท เหลือเพียง 5,000 บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นหนูนะพี่นาง
ยังไงคะ
ทักพนักงานออฟฟิศ ราชการ
ได้
คุณครูคุณหมอพยาบาลตำรวจค่ะลูกค้าจ๋าบางทีมีประชุมอาจจะต้องใส่แบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าซื้อไปหารกันใส่ได้
ได้ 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 ค่ะ ได้เลย
ซื้อให้เพื่อนร่วมงานใส่ได้หรือแม้แต่กระทั่งกลุ่มบอดี้การ์ดกลุ่มแบบการ์ดต่างๆเอ้ย
ได้ อุ้ยเท่ๆใส่แว่นดำ
เท่เลยได้นะพี่นางค่ะ
กลับมาก่อนค่ะ
ได้เลยจินตนาการมาแล้ว 80% นะคะลูกค้าจ๋าอย่างหล่อเลย
จินตนาการ นี่เราจินตนาการสูงมาก
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหนูแนะนำเลยขายดีค่ะลูกค้าจ๋าสูทแบบนี้นะคะยิ่งเป็นสูทดำค่ะลูกค้าจ๋าขายง่ายกำไรดีนะคะแนะนำเลยแล้วต้นทุนน่ะสมาชิก29
ใช่ค่ะ ค่ะ
บาทอะต่อตัวลูกค้าจ๋า29 บาท
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสมาชิกบัคของเราต้นทุนเหลือเพียง29 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าหรือว่าบางมหาลัยบางโรงเรียนบางสถาบันที่เขาให้นักเรียนใส่สูทนะคะลูกค้าจ๋าก็สามารถใส่ได้นะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะเป็นชุดสูทผู้ชายนะคะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อสูทนะคะอุ้ยเสื้อกับสูทไส้นี่
29 บาท อ่ะ เสื้อสูทนะเป็นเสื้อสูทสายแฟชั่น
โอ้ยมันอยู่ติด
ไม่แฟชั่นนะคะลูกค้าจ๋าไม่แฟชั่นนะจะเป็นทางการ
ไม่แฟชั่นนะ อันเสื้อสูททรายแหม
อาจจะเป็นทางการเสื้อสูทสาย
มันอยู่ติดกันมากเลยนะคะ
เสื้อสูทใส่นะคะอ่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆแบบนี้เลยลูกค้าจะได้รับทั้งหมดนี้เลยนะคะ100 กิโลนะคะลูกค้าจ๋าจากปกติ
ค่ะ ค่ะ
7,500 บาทสมาชิกจ่ายเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะคะสุดคุ้ม่มากนะคะ
ใช แล้วค่ะลูกค้าจะเป็นงานมือสองคัดเกรด A ของบัคเรานะคะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง 5-15% นะคะขาดเปื้อนดำมีเจอกระดุมแตกหักมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้ไม่แน่ใจว่าลูกค้าจะดูออกไหมว่าเพราะเขาเป็นสีดำๆนะคะลูกค้าจ๋าประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเป็น
เน้นแบบสีเรียบร้อยเลยอะสีเรียบร้อยเลย
โทนแบบโทนสีแบบไม่ฉูดฉาดนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะสุภาพเลย เอาเท่แท้พี่นาง
อุ้ยน้ำ พี่ก็ได้นะ
เอาเท่แท้ลูกค้าจ๋า
เอาลูกค้าในเมื่อเราไม่มีแบบว่าพรีเซนเตอร์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเป็นพรีเซนเตอร์นะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะ เป็นเอง ใช่ ค่ะเป็นเองเลยนะคะ
เอา ลูกค้าเมื่อกี้นางใส่ชุดพนักงานอยู่เฉยๆนะพอใส่สูทปั๊บ
มาทางการคนเลียว
ไปเซ็นสัญญา100 ล้านได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรื่องไซส์จะมีคละนะไซส์
คนเลียวเพื่อนนะ
S นะคะลูกค้าจ๋าไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L มีคละเขากันมาอุ้ยแต่ว่าตัวนี้ที่ใส่แล้วเป็นไงบ้างคะ
สวยเนาะ เท่เลยค่ะพี่นางค่ะเท่เลยดูแบบมีภูมิฐานนะพี่นางค่ะ
อ่ะ แต่ว่าแขนยาวเหรอ
ดูแบบมีภูมิฐานนะพี่นางดูแบบไม่เล่นหวยใต้ดินเลยอ่ะพี่นาง
เล่นหุ้นอย่างเดียว
เล่นหุ้นอย่างเดียวนะ
อุ้ยเราอย่าพูดสิ
โอ้ เอาสวยสวยค่ะลูกค้าจ๋า
เอาสวยลูกค้าจ๋า RCF ได้เลยลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อสูทผู้ชายของเราลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์มีค้ามานะคะไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวพูดถึงสูทอ่ะใครๆต้องมีติดบ้านเนาะไม่ว่าจะทำงานอย่างก็ต้องมีสูทค่ะถ้าเธอได้ออกงานด้วยค่ะลูกค้าจ๋าใส่ไปงานตรงงานแต่งเป็นแขกรับเชิญแขกผู้มีเกียรตินะคะใส่ กินหลอยซอยเศร้านะคะ
ชอบมากเลยกินร้อยซอยซาว
ชอบมาก กินลอยซอยเศร้านะคะ
เหมือนโดนตัวเองยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูก
ทำบ่อย
ทำบ่อย
อ่ะลูกค้าจ๋ามาต่อค่ะลูกค้าจ๋าสูตรของเรานะคะเกรด A ยั่วยั่วจ๋า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำอีกรอบนะคะเน้นย้ำอีกรอบนะคะจากต้นทุน
ค่ะ
44 บาท
ค่ะ
แล้วเหลือ 29 บาทลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกสินค้ามีไม่เยอะนะ
29 บาท ค่ะ
ใครที่สนใจรีบด่วนเลยค่ะลูกค้าจ๋านานๆจะมีโปรนานๆจะมาลดนะสำหรับหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋าดูสวยๆอ่ะ
สวยอ่ะ
เป็นเกรด A ด้วยลูกค้าจ๋าเกรด
ค่ะ
A ด้วยนะคะ100 กิโลนะทั้งหมดนี่เลยนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบนี้ CF ได้เลยนะคะได้ตามที่รีวิวนี้เลยลูกค้าจ๋าทั้งหมดนี้คือ1กระสอบน้ำหนัก100โลหรือว่าลูกค้าอยากลุ้นเองอยากเปิดเองนะคะเราก็มีกระสอบใหม่พร้อมจัดส่งน้ำหนัก100โลเช่นกันราคา 7,500 บาทเช่นกันแต่ว่าสมาชิกบัคของเราเรามีโปรโมชั่นนะคะเหลือเพียง 5,000 บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าใครตอนนี้นะคะยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะลูกค้าจ๋าอยากซื้อราคาพิเศษ
ค่ะ ยังไงคะ
ซื้อได้เลย4กระสอบลูกค้าจ๋า4กระสอบ
ค่ะ
20,000 บาทนะคะจ่ายเพียง 20,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋า
ป๊า ใช่ค่ะ
จากปกตินี่ถ้าสมมุติว่าเป็น4กระสอบราคาปกตินี้จะอยู่แค่ประมาณ
ราคาเต็ม
ไม่น่าทำไม่น่าพูดเลยนะ
20,000 กว่า
20,000 กว่าเกือบ
28,000
30,000 นะเกือบ 30,000 อันนี้จ่ายเพียง
อ่ะ ใช่เกือบ 30,000
20,000 เท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสินค้าจัดโปรโมชั่นมีหลากหลายรายการนะคะลูกค้าจัดประมาณ10รายการลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้เลยสนใจรายการไหนเลือกซื้อได้เลยลูกค้าจ๋าหรือจะเลือกซื้อสินค้าที่จัดโปรโมชั่นคละรายการได้แต่ยอดซื้อต้องครบ 20,000 นะคะลูกค้าจ๋าก็รับไปเลยในราคาโปรโมชั่นสมาชิกของเรานะคะ
ใช่ค่ะและที่สำคัญนะสมาชิกของเราไม่จำเป็นต้องรักษายอดนะพี่นางค่ะไม่ใช่ว่าต้อง
ค่ะ
20,000 ทุกเดือนนะเป็นสมาชิกไม่จำเป็นค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
เป็นสมาชิกวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋ายาวๆไปเลย
ค่ะ
ยาวไปเลยถ้าลูกค้ายังใช้ชื่อเดิมยังใช้เบอร์เดิมค่ะลูกค้าจ๋ายาวไปเลยค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อยู่ด้วยกันไปจนถึง
ยาวเลยนะคะไม่มีกำหนดแล้วกัน
ไม่มีกำหนดนะคะ
ยาวไปเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะอยู่ด้วยกันไม่มีกำหนดนะคะเว้นจากว่าลูกค้าจำชื่อกับเบอร์โทรครั้งแรกไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะหรือว่าจำหน้าเซลล์ไม่ได้
หรือว่าเซลล์ลาออก
เซลล์ลาออกอะ
อันนี้น่าจะยังนะ
อันนี้ขำๆนะลูกค้าจ๋าขำๆนะคะลูกค้าจ๋าก็คือเป็นเลยถึงว่าจะเปลี่ยนเซลล์จะเปลี่ยนพนักงานขายก็ตามแต่ค่ะลูกค้าจ๋าขอแค่จำชื่อเดิม
ค่ะ ค่ะ
เบอร์เดิมได้ลูกค้าจ๋าเราเช็คได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าป้าลูกค้าจ๋าชุดเสื้อสูทลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากต้นทุน44 บาทเราว่าคุ้มแล้วลูกค้าจ๋าแต่ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเหลือตัวละ29 บาทจ้า
19 บาท คือสุดคุ้มอ่ะคุ้มจริงๆพี่นางค่ะดูลูกค้าจ๋าสูท29
คุ้มจริง
บาท
ๆค่ะ
ลูกค้าจ๋าลูกค้าเอาไปขายคู่กับกางเกงสแล็กก็ได้
ได้
เอาไปแบบว่าหรือว่าลูกค้าที่เปิดร้านสูทตัดอยู่แล้ว
ค่ะ
บางทีเป็นตัวเลือกให้ลูกค้าบางทีลูกค้าบางท่านต้องการใช้งานด่วนลูกค้าจ๋าเข้าร้านมาโอ๊ยตัดสูทให้หน่อยอยากใช้เย็นนี้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าก็เอาตัวนี้นำเสนอลูกค้าได้นะคะแบบนี้เลยนะคะต้นทุนถูกมากนะคะ
ใใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าป้าแต่สวยจริงๆลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งเวลาเราหยิบขึ้นมาให้ดูอ่ะอาจจะเห็นทรงไม่แน่ชัดนะคะลูกค้าต้องไปใส่หุ่นใส่ไม้แขวนหรือว่ารีดขึ้นมาดีๆนะคะลูกค้าจ๋าใส่หุ่นใส่ไม้แขวนจะเห็นทรงที่แน่ชัดนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทำความสะอาดเนาะรีดเนียบๆนะคะลูกค้าจ๋าตัวหนึ่งก็ประมาณ200
ค่ะ
300 400 500 ได้นะคะแล้วแต่กลุ่ม่เนาะแล้วแต่กลุ่มตลาดนะคะ
ค่ะ ใช ค่ะ ใช่แล้วค่ะแต่ว่าอยู่ในนี้ต้นทุน29 บาทจ้าอุ้ยสวย
19 บาทลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิก 29 บาทเท่านั้นนะคะ
อ่ะ อันนี้เราก็คร่าวๆนะคะให้ลูกค้าได้เห็นประมาณนี้นะคะลูกค้าเดี๋ยวส่วนที่เหลือให้ลูกค้าไปลุ้นกันอีกทีสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะหมวดนี้เป็นเสื้อสูทผู้ชายนะคะเป็นงานเกาหลีล็อต SP นะคะน้ำหนัก100 โลราคา 7,500 บาทจำนวนตัวเราประมาณการนะคะ150-170 ตัวค่ะตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 44 บาทนะคะลูกค้าจ๋าแต่ตอนนี้เดือนนี้นาทีนี้วินาทีนี้วันนี้เรามีโปรโมชั่นค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบัคของเราโปรโมชั่นลดราคาพิเศษนะคะจาก 7,500 บาทนะคะเราไม่ขายสมาชิกบัครับไปเลยในราคา 5,000 บาทนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนลดลงมาเหลือเพียง 29 บาทเท่านั้นจ้า
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะว่าจะเป็นทางไลน์นะคะ Facebook เว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้ค่ะบริษัทเปิดทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ